สวัสดีครับนะครับผมก็อยู่กับผมดีเจโตนะครับในช่อง TzoneTV นะฮะกับวันนี้ที่แสงไฟสว่างขึ้นนะครับผมเพราะว่าเรามีโคมไฟมาแล้วนะฮะจุดนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวนี่เลยมาสไรเดอร์ไกมุกันนะครับผม ก็วันนี้จะมาเดินทางมาถึงล็อกซีด พอยนะครับผมนี่พอย ก็ พาย นะครับผมพายก็เป็นล็อกซีดที่ รู้สึกว่าพระเอกของเราเนี่ยใช้เป็นชิ้นที่2เนาะนะครับผมเป็นฟอร์มที่2เลยนะก็จะมีเวอร์ชัน DX ไปตามหากันได้นะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะตามหาได้หรือเปล่าแต่อาจจะตามหาได้แหละนะฮะมันก็จะขายกับ holder ล็อกซีดหรือว่าจะเป็นชุดใหญ่ที่มาเป็นเซตเลยนะก็จะมี ไอตัวนี่ส้มมาด้วยนะครับล็อกซีด Orange นะครับมาขายคู่กันอันนี้ ทานหมดแล้วมั้ง นะก็มีส้มมีกล้วยแล้วก็สับปะรดนะ ตอนนี้ก็กำลังฮิตกันเลยนะหรือว่าเลิกฮิตกันไปแล้ว I have a pen I have a pie apple อะไรเนี่ยนะครับผมก็วันนี้ก็เลยมารีวิวกันนะจ๊ะโอเค ก่อนอื่นเปิดอันนี้ก่อน เปิดละ Sengoku Driver นะฮะก็เอานี้มา ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่น มันมีอะไรนะกาชาปองแล้วก็ Candy Toy นี่ก็เป็น Candy Toy Candy Toy ขอเปิดก่อนฟึบ Candy Toy ข้างในก็คือข้อดีของเขาก็คือสติกเกอร์นี่จะใส จะไม่ใช่จะใสจะแบบเงาๆนะครับผมแต่ว่าตรงนี้จะไม่ใสเป็นสีทึบนะ แต่ผมชอบกาชาปองมากกว่านะกาชาปองตรงนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ตรงข้างๆเนี่ยมันเหมือน DX นะ DX ก็จะเป็นแบบนี้ กาชาปองก็จะคล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นลายเซ็นของพระเอกเหมือนเดิม มาดูเสียงกัน พาย นะฮะ ไพอาร์มฟุตไซเดสโตไร ไพสแคท บึมมึมวาวเซนะก็เป็นไปวัดงานวัดอะไรเงี้ยไปบึมบึมไม่ใช่นะฮะอันนี้แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ Candy Toy แล้วก็นี่มีเหมือนกันนะครับผม Candy Toy แล้วก็กระชับปองล็อกซีก็คือจะมีเสียงที่สองออกมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ หลายคนอาจจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มไอ้นี่ด้วยนะฮะ นี่ปุ่มนี้ ก็คืออีกปุ่มหนึ่งนะครับผมที่เอาไว้กดนะเวลาเราเล่นเสียงเนี่ยแล้วเราอยากจะรีเซ็ตมันเราก็ไปกดนะ ลองดู นี่ คือแบบว่า เสียงนี้มันเล่นไปแต่ว่ามันเล่นยาวไปอะไรเงี้ยผมแบบ แม่กำลังนอนอยู่เผลอไปกดไพ่อาร์มชุดเดยวเดยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รีบกดปุ่มนี้เพื่อให้เสียงมันเงียบลงไปมันก็จะ reset มาอันเดิม เนี่ยสมมติกดแล้วแม่ตื่น แม่จะกำลังจะตื่นแล้วเราก็เฮ้ย นี่แม่ไม่ตื่นแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะก็จะมีอยู่ใน ทุกๆชิ้นนะนี่ก็มีนะนี่ล็อกซินี้แหมไม่บอกมันเป็นอะไรมันก็มีอยู่นะแต่ว่า DX นี่ผมไม่แน่ใจ DX เหมือนจะไม่มีเนาะ นะครับผมแต่ว่า DX ไม่มีไม่เป็นไรคือถ้าเรากดพลาดเราปิดไปเลยนะครับผมอันนี้สมมติ DX เผลอไปกดอะไรเงี้ยสะดุดล้มอะไรเงี้ยเตียงนอนอะไรเงี้ยแม่กำลังจะตื่น ประมาณนี้มันไม่โฟกัสให้ว่ะแม่งเป็น auto focus เฮ้ยโฟกัสนี่ <laughs> นี่นี่ นี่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  นี่นี่นะแล้วก็เนี้ย ปุ๊บปิดเลยไง โอเคก็ไม่มีใครตื่นทุกคนสบายใจนะโอเคมาเริ่มเล่นกันดีกว่านะฮะเราไร้สาระกันมานานแล้วนี่ครับผมจุดนี้เนี่ยก็เดี๋ยวขอตั้งเป็น นี่ละกันโฟกัสเองแม่งมา พอยนะครับผมก็มาเลยรู้สึกมีไฟดีขึ้นไหมฮะใครว่าไม่ดีก็เม้นกันได้นะ ล็อกออนแล้วครับผม เฮ้ย เราจะสับหนึ่งทีก่อนนะฮะ ไพช์คาดนะครับผมก็ บึมบึมมาเซนะเป็น2ทีนะ นี่2ที ไพอูเร นะครับผมสีที่3ง่ายหน่อยก็คือสับรัวๆครับ อุ้ยหล่นเลย <laughs> ไพสปาร์กิ้งนะฮะไพสปาร์กิ้งนะฮะก็คือท่าที่สับ3ทีนะครับผมก็ ตัวอาวุธนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนฟุตไซนะฮะฟุตไซเดโทไรเขาเรียกว่าไซหรือเปล่า SAI นะไซนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบลูกตุ้มอะไรอย่างนี้นะวันนี้เราก็เอาตัว AC มาด้วยนะครับผม ที่เล่นกันแบบว่า น้องๆเล่นกันนะน้องแถวบ้านนะนี้ แบบมาเล่นกันจนหายไปหมดนะครับผมเราก็เอาผลไม้มาครับ เรามาอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะเอาเกาะลงมานะครับผม เตรียมตัวนะฮะ นี่ฮะ3 2 1เราจะเอาเกาะลงมาครับเฮ้ยอย่าแปลงร่าง เกาะมาแล้ว <laughs> นี่นะเกาะมาแล้วผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าเด็กเล่นกันนิดนึงนะก็ <laughs> คือเล่นกันแบบว่าเรียกว่าไงเล่นกันแบบว่าพังนะฮะ <laughs> ที่หน้าอกหายไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องตกใจแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะไม่เป็นไรหรอกนะน้องๆเล่นเฮฮา พี่ก็เฮฮาไปด้วยนะ นี่ เรียบร้อย ถึงเกาะหน้าอกจะหายไปแต่ว่าก็ยังใช้การได้อยู่แล้วนะ ตอนนี้นะครับผมก็เป็นของเล่นของ ชุด AC นะฮะ AC Master Rider Gaimu นะครับผมก็สวยงามนะนี่ดูหน้าชัดๆอีกทีหนึ่งนะนี่นะครับผมนี่ก็เป็น AC ก็จะมีตรงดีตรงที่มีหมวกอะ นี่หมวกเขา เมื่อถอดหมวกหน้าก็จะใสเห็นไหม ตรงตาอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ก็จะเป็น หมวกของเขาที่เป็นครึ่งนะ ครึ่งของใบหน้า ถอดออก นี่ เห็นไหมเป็นครึ่งหนึ่งหัวครึ่งหนึ่งพออันนี้ไปใส่ก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเท่ เรามาลองกับ คิวามิอาร์มส์กันบ้างนะ คิวามิอาร์มหมวกก็หายเหมือนกัน ช่วงนี้ของหายบ่อยบ่อยๆนะ อ่ะ อันนี้ใส่ไป AC มันเล่นสนุกตรงนี้แหละ เห็นไหม ตาก็จะเหมือนเป็นสัปปะรดนะ โอเคนะฮะวันนี้ ก็ มีกันเท่านี้นะครับผมสำหรับล็อกซีด ตัวนี้นะครับผมก็ อยากให้ไป ตามหากันนะหาซื้อหาอะไรกันนะครับผมเพราะว่า นี่มันเป็นคลาส A ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่คลาส A มันคลาส S หรือเปล่านะครับผมแรงโหดอยู่อะในเรื่องนะในเรื่องแรงมันโหดอยู่นะครับก็ เท่พอควรนะฮะวันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามรีวิวกันได้นะครับผมทางช่อง TzoneTV นะครับผม นะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืมไป Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ทีโตต้องขอลากันไปก่อนครับผมเอาละสวัสดีครับ
俺が今手に入れた力がどんなものでも誰よりも先を行く理屈に変わりはないさ。俺たちが最高の力手に入れたとして、その後にこの目にはどんな世界映るのだろう。状況打開していくほどに支配するほどに極みエスカレーション。